นิวดีกว่าค่ะ
โอเคเรามากันถึงเรื่องราวของ
แหม่
Zac Efron ที่น้องหญิงพูดถึงนโยบายรถคันแรกเนี่ยนะฮะซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะครับทำไมเขาถึงมอบรถคันแรกให้กับแฟนคลับของเขาติดตามครับ
Zac Efron here. I really want to do something special for the Make-A-Wish Foundation, so I teamed up with
หนุ่มหล่อคน นี้ชอบไหมจ๊ะน้องหญิง Zac Efron
เฉยๆ
เฉยๆอ่ะ
โอ้โห
มอบรถคันแรกของเขานะครับ ให้กับแฟนคลับผู้โชคดี
ten dollar donation to the Make-A-Wish Foundation
เธอผู้นี้มีชื่อว่า Amanda Lopez นั่นเองนะครับ
fly to Los Angeles.
คือเธอเนี่ยชนะรางวัลจากการร่วมแคมเปญการกุศล
Car a bit. I learned everything.
หาเงินให้กับ Make a Wish Foundation นะครับ ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่แฟนๆสามารถเข้าไป
If you like the car,
ร่วม กันบริจาคเงิน
fly out here to Los Angeles to meet me.
สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปเพื่อชิงรางวัลใหญ่
Your contribution to the Make-A-Wish Foundation
ที่สุดนั่นก็คือการได้ไปเที่ยวที่
grant the wishes
แอล เอ นะครับกับ Zac Efron พร้อมกับรถคันแรกของเขาเป็นรางวัลนะครับ แซคเองก็บอกว่ารถคันนี้เป็นสิ่งคือ คือรถที่เขาเรียนรู้ทุกอย่างจากมันนะครับ
Hey guys, Zac Efron here.
ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ การสอบใบขับขี่
Special.
รวมถึงการชนครั้งแรกนะครับ ที่เจ้าตัวแอบบอกว่าครั้งนั้นนี่มันไม่ใช่ความผิดของเขานะนะฮะอแมนดาโล เปสเองก็เดินทางไปที่
ten dollar donation
แอล เอ นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสุดพิเศษกับนักแสดงขวัญใจของเธอ โดยการขับรถเล่นด้วยกันนะฮะเขายังมอบลายเซ็นเอาไว้ที่คอนโซลหน้ารถด้วยนะครับ บอกว่า To Amanda with love Zac Efron ครับ
If you like the car,
ก็
fly out here to Los Angeles
แฟนคลับก็แหมอิจฉากันใหญ่เลยนะครับ
Your contribution to the Make-A-Wish Foundation
นะฮะเดี๋ยวก็จะมีผลงานกลับมาเนี่ยมี สาม เรื่องด้วยกันนะครับ มี We Are Your Friends นะครับ The Associate แล้วก็ Dirty Grandpa ครับ
อืมคราวนี้ชอบแล้ว
ใช่ไหม
อยากจะได้รถบ้าง
ได้รถเออ
<laughs> เปลี่ยนใจ
มันล้วนแต่เป็น <coughs> ประสบการณ์ครั้งแรกของแซกในรถ
อืม ค่ะ ฮ่า
มันเป็นสิ่งที่เราที่เราเจอเมื่อกี้ว่าใต้โต๊ะ